เอาละครับเข้ามาสู่บรรยากาศสดๆนะฮะที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์แห่งนี้ครับกับงานแข่งขัน Toyotires Racing Car สนามสุดท้ายฮะสนามที่ 6 ครับพี่โม
ครับในรุ่นของ C65 Racing Club นะฮะ แม่รถแข่งนี่เป็นยังไงเอ่ยเดี๋ยวเช็ครายชื่อนะฮะ โอ้30 คันนะฮะ
<laughs> ไม่น้อยทุกครั้งฮะ
ผู้ดูแลคลับนะฮะเป็นพี่ไก่นะฮะ
อ๋อพี่ไก่นี่เองนะฮะ ก็นี่ครับเมื่อกี้นะฮะยอดวิวที่เราดูสูงสุดนะฮะจำนวนคนเข้าดูไลฟ์สดก็700คนนะ
โอ้โห
แหมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ขอบคุณฮะอย่าลืมนะฮะกดถูกใจกดติดตามให้ดีนะฮะเพจ Racing Car Thailand
ครับ
Channel นะฮะ
channel ฮะต้องมี channel นะครับอย่าลืมคำว่า channel นะฮะ แหมตอนเช้าๆบรรยากาศดีๆนะฮะดูจากที่ไหนอย่างไรครับดูกันได้ทั้งวันนะครับ
ครับโดยเฉพาะช่วงไฮไลท์ของเรานะฮะบ่าย 2นะฮะ
ครับกับ
โตโยต้าอีซูซุ One Make Race
ครับโอ้โหรุ่นนี้ก็เรียกว่า
รุ่นไฮไลท์พร้อมกับการถ่ายทอดสดทางช่อง
ขับเคี่ยวกันน่าดู
New 18 ด้วยนะฮะ
ครับ
บ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะฮะ
ครับเมื่อวานเนี่ยรุ่นนี้นะฮะเขาแซงกันโค้ง T12 เนี่ยเขาโอ้โห้
โอ ย
เบียดกันน่าดูเขาเรียกว่าขี่หัวเข้าอ่ะฮะโอ้โห
ใช่ระหว่างเฮียบ้วยไพฑูรย์นะฮะ
ฮะ
กับสัญญาพลเยี่ยม
โอ้โหเขาบี้กันน่าดูครับคู่นี้นะครับ นี่ฮะกลับมาฮะกลับมาครับกลับมาช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์ในเพจให้เราหน่อยนะฮะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เอางี้ใครอยู่ภาคอีสานกันบ้างคนที่ดูอยู่ในตอนนี้นะฮะใครอยู่ภาคอีสานใกล้บุรีรัมย์กันบ้างรายงานตัวด้วยครับ
ครับใครเป็น FC ใครเชียร์กันเข้ามาฮะมีโอ้โหนี่มีมาแล้วนะ FC มันม่วงก็มีด้วยนะฮะ
อ๋อมันม่วงทรนงใจเที่ยงธรรมนะฮะ
ใช่ฮะก็แค่คนขับ6ล้อเทาๆนะฮะ มีถ่าย drag ไหมงานนี้ไม่มี drag ครับโอ้โหอันนี้เป็นงาน racing ครับสายเลี้ยว
ครับผม แต่ทางตรง 1 กิโลนี้ก็เหมือนแดกนะฮะ
<laughs> นะฮะ
<laughs> ทางตรง1 กิโลของสนามช้างบุรีรัมย์นะฮะ
ครับชมได้กันทั้งวันฮะ
เขาเรียกว่ายิ่งกว่าแดกอีก
ใช่ฮะชมกันได้ทั้งวันนะครับ ดูฮะทักทายกันเข้ามาครับทักทายมากดไลค์กดแชร์กันด้วยจ้าอยู่ที่ไหนทักทายกันหน่อย โอ้โห
ใครยังไม่ได้กดแชร์รีบกดแชร์เลยนะจ๊ะ
จ้า อ่ะ
เดี๋ยวเราจะหาของรางวัลนะฮะพิเศษพิเศษมาให้นะฮะ
งาน ฮะ ถ้ายอดถึง1,000เดี๋ยวเราไปขอรางวัลผู้ใจดีมาเนี่ย
ต้องบอกว่านี่เป็นเพจใหม่จริงๆนะฮะหลังจากที่เพจเก่านี่คนติดตาม 50,000 กว่าคนนี่ได้สับสูญไปนะฮะ
ใช่ฮะมันโดนอันธพาลไปฮะโดนมือดีฉกไปฮะ
ตอนนี้เรากำลังปั้นเพจนี้นะขอแรงใจจากทุกคนนะฮะช่วยกันแชร์เพจและสิทธาแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะฮะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับพี่โมครับ
ครับยางโตโยต้าโดยบริษัทต่อสยามคอมเมอร์เชียลจำกัดครับ
ครับรถยนต์ Isuzu ครับ
Wise Automotive Liquid ฮะ
ครับช่อง New 18 ครับ
ECU Shop
NV ยางยนต์ครับ
VVP 4x4 ครับ
BRC Racing Cut ครับ
คณะคาร์บอนวิสาส
Nitro Racing Performance
แล้วก็ร้านกริปบายเมกะถ่ายครับ
ครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะฮะ โอ้เดี๋ยวนี่ฮะดูบรรยากาศครับที่โคโกโด
นี่ครับ
โคกระโดเราอยู่
เขากระโดงสปีดเวย์ไม่ใช่นะฮะเป็นมุกนะฮะจริงๆเราอยู่กันที่นี่เห็นโลโก้ไหม
เราอยู่ที่เขากระโดง ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต
ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์นะฮะเรานำพานักแข่ง
เดี๋ยวคน
เรียกว่าร่วม700คันนะฮะมาทำการแข่งขันกันนะฮะ
ครับ ครับพี่น้องชาวบุรีรัมย์ที่อยู่นะฮะเข้ามาดูได้เลยครับในสนามครับเสียบัตร100 เดียวฮะนั่งกันชิวๆครับที่ grandstand เย็นชิว
ครับ พา แฟนนะฮะ
อาหารก็มีฮะเครื่องดื่มก็มีฮะมีทุกอย่างเลยครับมาดูรถแข่งกันครับวันนี้วันอาทิตย์นะ
ครับ ครับ
พาครอบครัวออกมาดูรถแข่งกันครับ
ครับ
700 คันนี้ไม่ธรรมดานะครับ
ครับแล้วเดี๋ยวอีก 3 สัปดาห์เราก็จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่กันแล้วด้วยนะฮะ
จ้าจ้าก็ เดี๋ยวดูกันครับเดี๋ยวดูกันครับดูกันไปยาวๆครับ
นะครับ วันนี้ตลอดทั้งวันรุ่นสุดท้ายเราเป็น Endurance 45 นาทีด้วยนะฮะ
ครับครับ เชียงใหม่หนาวมากครับ
เชียงใหม่กี่องศาไหนคนอยู่เชียงใหม่
นี่เขาบอกว่าเชียงใหม่เนี่ยฮะคุณ
หนาวกี่องศาไหนพิมพ์
อำพันธ์จอมทองบอกเชียงใหม่หนาวมากครับ
เอาเจ้าเกม
นะเชียงใหม่หนาวมาก
กี่องศาครับตอนนี้เชียงใหม่พิมพ์มาบอกนิดนึงฮะ คิดถึงเกมนะฮะอัมพันธ์จำทองนะฮะ
ไปเที่ยวเหรอครับ
ไปทำงานครับทำงาน
อ๋อครับผมก็ไปมาฮะเชียงใหม่ม่อนแจ่มม่อนแจ่มหนาวมาก นะฮะ อ้าวสิริทัศน์ออโต้ลุยๆอ้าวเชียร์มาแล้วครับ
อยู่อันดับที่1ด้วยนะฮะ
ครับ
ทัชชายถาวรวิสิทธิพรนะฮะ
คุณอะไรนะ พงพรนะพงพร นะเชียร์ FC 103ครับ
ครับ103 นี่สมพรศรีทนทานโอ้โหอยู่24เลยอันดับที่ 24
เชียร์กันมา ครับ คนนนทบุรีนะฮะ FC 448กำนันแรมสู้ๆ
เดี๋ยวผมขออ่านรายชื่อนิดนึงนะฮะ grid start อันดับที่1ครับทัชชายถาวรวิสิทธิพร อันดับที่2จักรีกมลโชติอันดับที่3รังสรรค์ลมยานนท์อันดับที่4พิทักษ์อยู่สุขอันดับที่5ธงสวัสดิ์ย้อยดีอันดับที่6จิรายุวัฒน์ขุนทองจันทร์อันดับที่7นัทนิมมานวุฒิพงศ์อันดับที่8วัฒนาพรหมฮวบอันดับที่9ธีรศักดิ์สะบัวอันดับที่10สมชายสุบิน11ชนินชาติประติมาพงศ์12ยงยุทธแก้วพันธ์13บุญธรรมกอบโพธ14ชยพลทองสถิต15นพภูมิมนไทยสงฆ์16กิตินันโตบัว17เอกชัยชันวิชัยพจน์18ณัฐวุฒิโอดจันทึก19ก้องเต็มรัก20วิภาวันอินผ่อง21อิสเลสงวนวงศ์22บุญเกื้อทรัพย์สุนทร23สิริพงษ์พรหมเชื้อ24สมพรศรีทนทา25พงพันธ์คำลือวงศ์26ธนโชติสมหิ โทษครับธนโชติสมหิรัน27ไพบูลย์จิรพศกุลนะฮะ28สุขสันต์ส ริมัตนะฮะ29ชัยวิสุทธิ์ลำดับวง30นะฮะธนวัฒน์โพสาจันทร์ ตอนนี้เราก็รอให้รถแข่งเข้าสู่ grid start ให้เรียบร้อยนะฮะแล้วเดี๋ยวกล้องหน้าเส้นก็จะทำงานนะฮะ มาดูหน้านักแข่งกันนิดนึงนะฮะ ดูเพจนี้กันให้ดีๆนะครับดูเพจนี้กันตลอดทั้งวัน ตอนนี้รถเข้ากริดกันอยู่นะฮะ30 คันต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะ นี่อันดับที่1อยู่นี่ฮะสิริทัศน์ออโต้ ยังไม่ได้เข้าสู่ grid start นะฮะ
โอ้โหข้างนอกนี่ลมเย็นเจี๊ยบเลยพี่โม หนาวสุดๆมาครับมาดูกันครับในรุ่นนี้ฮะเมื่อกี้พี่โมก็ประกาศรายชื่อไปฮะขานชื่อฮะคุณครูโมเช็คชื่อ
โอ้โห ใช่ เห มือนอาจารย์เช็คชื่อเด็กนะ
ใช่ฮะ
มากำลังเข้าสู่ grid start อันดับที่1นะฮะ
เราเชียร์กันมาอันนี้มาถ่ายรูปกันครับทีมงานลงมาครับนี่โอ้นี่ฮะผู้จัดการทีมบอกเอ้ยไม่ได้คุณต้องอย่างนี้นี่นะนี่ฮะเป็นการสั่งกันครับเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้นะไปออกไปเลยนะชูดไปอย่างนี้นะอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะเป็นการเตรียมครับเป็นการเตรียมของทีมงานครับ
อิอะอิอะ
นี่ฮะ กำนันแรมสู้ๆครับคุณธีรวัฒน์นะฮะคุณอรวรรณก็บอกสิริทัศน์ออโต้สู้ๆนะครับ
มา
นี่ครับคุณพานุ
เข้าสู่ grid start เรียบร้อย
โอ้โห
มาดูสิริทัศน์ออโต้นิดนึงฮะอ๋อมันหลุดมันหลุดมันหลุด
แปะกันนี่ฮะเห็นไหมฮะนี่เป็นไงมันหลุดไงนี่แปะกันหลุดโอ้โหจิมมี่ไหวไหม โอ้สวัสดีครับสู้นะ
สวัสดีครับ ทัชชัยถาวรวิสิทธิพรครับ
เมื่อกี้ลงไปฉี่มาบอก <laughs> เลยเสียเวลานิดนึงนะฮะไม่เป็นไรครับมาครับ พี่โมโหดูรถฮะ เยอะจริงๆครับพี่โมฮะ
ครับมาดู148กันนี้ครับจากกรีโกมลโชติ
นะโอ้โหถุงมือ
สวัสดีครับ
ผมชอบมากเลยสีเนี้ยสะท้อนแสงเนี่ยเขียวๆเนี่ย ชอบจริงฮะถุงมือเขา
อันดับที่3อ๋อซีวิกสามประตูสีฟ้าไม่ใช่ใครครับ
ใครครับ
99ครับรังสรรค์ลมยานนท์
สวัสดีครับรังสรรค์ลมยานนท์โอเคครับ
โอเค
ตั้งสมาธิอยู่นะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปละ
ครับ
ต้องขึ้นมานะฮะดูฮะนี่ฮะเรามี
มาดูคันต่อมานะฮะเดี๋ยวนี่เป็นภาพมุมกว้างกันนิดนึง
ครับผม
มา SI บำเลอนะฮะ 448 กำนันแรมพิทักษ์อยู่สุข
เห็นไหมผมบอกแล้ว เขาไม่ลงจากรถหรอกแต่คนเนี้ยวิ่งยาวมีข้าวยังข้าวกล่องพร้อมข้าวกล่องพร้อมกำนันแรมบอกข้าวกล่องพร้อม
มีข้าวกล่องอยู่ข้างในแล้ว C14 และ C36 ครับไปติดทรานสปอนเดอร์ได้เลยนะฮะ C14 C36 นะฮะติดทรานสปอนเดอร์มานี่ฮาร์ดเลสครับ
นี
ต่อหมูกระทะธงสวัสดิ์ย้อยดี
่ฮะ ต่อสู้ๆครับต่อ
หมูกุ้งนี่เขาตัวใหญ่ๆเลยนะหมูชิ้นใหญ่ๆนะเอาไปหั่นเอง
เอาทำไมล่ะฮะ
ให้ลูกค้าหั่นเอง
ก็ไม่ไงก็ให้แบบจุใจ นะฮะเติมถ่านไม่อั้น
มีปาเกโลนะฮะนี่ดู
โอ้โหนี่อ่ะหลายๆคันเลยอ่ะ ดูครับ458นะฮะวันเมื่อกี้
มี SRC นะฮะ
ฮะเราพยายามไล่เรียงไปครับเพราะสนามมันกว้างฮะ อะไรมั่งครับพี่โมฮะดูฮะ
โอ้เพียบ
เพียบฮะเมื่อกี้ประกาศรายชื่อไปแล้วเนาะ
นี่ โตโยต้าสามห่วงนี่เอกชัยนะฮะ
ครับ
โอ้รถเยอะเลยเยอะกล้องเต็มแล้วก็
ดูฮะโอ้โห
BME 30นะฮะ
คันสุดท้ายนักขับในอีซูซุนั่นเป็นทีมงานครับไม่ใช่รถแข่งฮะ
warm up lap กันนะฮะ
เดี๋ยวดูฮะนี่เห็นไหมครับอย่าเพิ่งออกครับนี่ แบบนี้ฮะบรรยากาศเช้าครับใครอยู่แล้วตื่นแล้วครับกดไลค์กดแชร์เข้ามาดูในสนามก็ได้นะพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆสนามนะครับจังหวัดใกล้เคียงมาได้เลยครับ มาดูในสนามครับได้บรรยากาศครับอากาศดีฮะอากาศเย็น แล้วมันมาฟังเสียงรถแข่งแบบเร้าๆนะโอ้โหเอาไปแล้วฮะธงเขียวตี warm up lap แล้วครับ4รอบสนามด้วยกันนะครับ4รอบสนามด้วยกัน กับรุ่น C65 นะจ๊ะ ก็โอเคครับมาฮะกดไลค์กดแชร์กันครับฝากเพจด้วยนะครับเมื่อกี้ยอดคนดูสูงสุดไปถึง700ท่านแล้วนะครับ
เอานะฮะ เราต้องการกำลังใจอีกเยอะนะฮะเพื่อให้กำลังใจนักแข่งที่ทำการแข่งขันอยู่นะฮะทุกรุ่นเลยนะฮะ
ครับมาครับมาเลยฮะ
เราต้องแข่งรถเพื่อให้คนดูนะฮะ เราตั้งใจแข่ง
ครับ เชียร์กันครับคุณ อันนบบอกคุณต่อสู้ๆนะฮะ
ต่อหมูกระทะใช่ไหม
ครับใช่ฮะคุณวาพัฒนะฮะบอกหน่อยบอลไก่สู้ๆถึงจะออกท้ายแถวไม่เป็นไรครับเชียร์กันมาฮะ คุณเคนนะฮะบอกมีปะ ฮะพีระพงษ์พึ่งเมืองอ้าว
เอาเจ้านิกฮะ
ครับ
เจ้านิกรับชมสวัสดีครับนิกไม่เอามาลงบุรีรัมย์เลยนิก TNK Food
ครับ นี่ฮะมีกันหลายๆคนครับโอ้โหนี่แหลมสิงห์อากาศดีครับโอ้โหคุณอุนะฮะบอกมาฮะรายงานอากาศ
เบอร์100แซ่บทุกเกียร์
<laughs> เป็นลาบเลยฮะโอ้
แซ่บเลยฮะออโต้สไปซี่ทีวีรถแซ่บ
สวัสดี ครับ ครับสวัสดีฮะนี่ฮะคุณอัมพันธ์เขาบอกมาว่าเชียงใหม่11องศานะพี่โม สุดยอดเลย
รักษาสุขภาพด้วยนะครับเกมครับ
ครับ ครับคุณชายวุฒิพัฒน์ตื่นแล้วฮะกดเข้ามาดูแล้วคุณชาย นะฮะคุณชายตื่นแล้ว นะฮะใครมั่งเนี่ยคุณสมพรฮะบอก FC 485 บุญเกื้อฮะ โค้ดเรซซิ่งช็อปครับมาฮะเอาพิมพ์กันเข้ามา
บอลหาดใหญ่สู้ๆบอลนี่ก็ขับรถจากหาดใหญ่มาบุรีรัมย์นะขับรถแข่งนะ
สู้กันนะ ครับครับ
ขับรถแข่งที่ใช้แข่งจริงๆนะจากหาดใหญ่
ใช่ แล้ววันนั้นก็ไปซื้อกับข้าวข้างๆกันเราก็ยังงงอ้าวมายังไงโอ้โหครับ
ไม่ใช่นั่นทอร์นาโด
อ๋อ
บอลเบสบอล
นะบอลอีกคนนึง อ๋อบอลอีกคนนึง
อันนี้ขับ 3 ประตู
3ประตูสีน้ำเงินใช่ไหม จำได้ละ นี่ฮะต้อนรับคุณธนกิจประจิกด้วยฮะโอ้โหนี่ก็เป็น FC ของรายการเรานะฮะคุณธนกิจเนี่ยนะฮะ <laughs> คุณสิริพงษ์สู้ๆครับมินิควาตูนบอกมาอ่ะมาครับ สวัสดีครับทักทายครับทักทาย
สวัสดีทุกคนที่ดูอยู่ในขณะนี้นะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่
ครับ
4 ของการแข่งขันนะฮะเวลาขณะนี้ 9:42 นาที
อากาศ 19 องศาจ้าเย็นจ้า ดูฮะบรรยากาศดูเป็นไงฮะตอนนี้นักแข่งทุกท่านก็ต้องแบบเขาเรียกเป็น formation lap นะ
คือแต่ก่อนนักแข่งแข่งหลายๆแล้วนี่เวลาปวดฉี่นี่ ต้องเตรียม
เกมนะครับ
ปอร้อยไปเลย <laughs> แข่งหลายรุ่น
มันจะถอดยังไงวะ <laughs> มันจะถอดยังไง
กำนันแรม
เนี่ยดู
ฟิตเหลือเกิน
ปิดฮะ บอกแล้วครับนอกจากรถที่เขาเรียกว่าเตรียมมาแล้วมาดีแล้วทีมงานต้องเตรียมดีแล้วนักแข่งเองนั่นแหละครับ
ต้องเตรียมตัวทั้งร่างกายนะทั้งสายตา
ใช่ฮะ
ต่าง
น้ำนะฮะผมได้คุยกับนักแข่งหลายๆท่านเขาบอกว่าเรื่องน้ำเนี่ยขาดไม่ได้นะถ้ามันคอแห้งหรือมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ ตาพร่า
เพราะว่าต้องการบางทีต้องการความแค่ชุ่มในคอ
ใช่ฮะมันเหนื่อยฮะ
เพิ่มความกระปรี้กระเป๋า
เหนื่อยฮะเรียกว่ามันเหนื่อย อย่างโม
เอาวันนี้วันเกิดพี่บอลหาดใหญ่เอาวันนี้เอา ช่วยกันกด Happy Birthday บอลหาดใหญ่หน่อยแล้ว
Happy Birthday ครับคุณบอลหาดใหญ่ครับ
เลสบอลเลสบอล
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับกิจการร่ำรวยฮะ
สุขสันต์วันเกิดพี่บ่าวสวัสดีครับสวัสดีวันเกิดนะฮะของน้องบ่าวบอลหาดใหญ่นะฮะ
Happy Birthday to you ครับเป่าเค้กที่ไหนเลี้ยงที่ไหนชวนด้วย ไป ชวนไปหาดใหญ่
เราใช้เวลา2 วันนะฮะในการเดินทางจากหาดใหญ่มาบุรีรัมย์นะฮะ
ครับ
2 วันเต็มๆนะฮะ
เนี่ยฮะขับมาแข่งด้วยเที่ยวด้วยนะฮะรับถ้วยกลับบ้านครับ ยินดีด้วยฮะทุกคนนะขอให้มีสนามนี้นี่รถสวยกลับบ้านนะ
ครับครับ
แม่สุดยอดครับ นี่เรากลับเข้ามา
ถือว่าใครได้ถ้วยถือว่าก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตนเองได้นะอีก3 อาทิตย์เราก็เข้าสู่เทศกาลปีใหม่กันแล้วนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับเขาเรียกว่า celebrate นะฮะ
อ้าวบาเกโลเฮ้ย
นิดนึงฮะอาจจะอ๋อจอดถามก่อนพี่ทิศไปทางไหนกิจสตาร์ททางไหน
<laughs> ห้องน้ำอยู่ไหน
ไม่ใช่ฮะอาจจะมีปัญหานิดหน่อย
เนี่ยมี Happy Birthday บอลหาดใหญ่มาแล้วนะฮะ
โอ้เป็นไงฮะ ก็เรียกว่าแฟนเพจของเราเนี่ยน่ารักนะครับอวยพรนักแข่งกันผ่าน
ครับ ครับ
การ live streaming เลยไม่เนี่ย
ครับเราอยู่กันแบบพี่เป็นน้องนะฮะวันเกิดน้อง
ครับ
พี่ก็ต้องอวยพรนะฮะ
วันเกิดบีบ้าว อวยพรในบีบ้าวหน่อย เอาละฮะเดี๋ยวมาฮะ rolling start ดูครับ
เดี๋ยวเราเงียบเพื่อให้สัญญาณไฟนะฮะ ดับแล้วจ้า
เอาแล้วครับไฟแดงดับครับครบ5ดวงออกไปแล้วฮะชูดออกไปครับรุ่นนี้ฮะ
อ้าว
กับ C65 นะฮะ
จิม มี่กับจักรีรังสรรค์รมยานนท์ที่3พิทักษ์อยู่สุขที่4
ไปแล้วฮะ ไล่เรียงกันไปครับเดี๋ยวหาตำแหน่งกันนิดนึงนะให้นักแข่งเขา
อ้าว
หาจุดของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าทีหนึ่งเนี่ยหมุนกันหลายคันเลยนะช่วงนี้มันอาจ
ผมว่ามันไปเป็นฝูงอ่ะบางทีนะ
คือมันออกมาด้วยการแรงกดดันนะแรงกดดันใช่
แรงกดดันแรง pressure impact เข้ามาหมดอ่ะ
ก็โอ้โหกดมากันมาอย่างนี้30คันโอ้โหพวกจะมัง <laughs> เอาหนีก่อน
ซ้ายก็มีขวาก็มีหน้าก็มีหลัง
<laughs> โอ้ โหมันไม่รู้จะโยกไปไหนจริงๆอ่ะพี่โม อ่ะไปครับยืดไปครับนี่ฮะ โค้งยูเทิร์นครับโค้ง3ครับมาแล้วฮะนี่เข้าสู่โค้ง4ครับ
ครับ พิทัศน์ออโต้ จักรีกมลโชติ
นี่ฮะ
แล้วก็สีฟ้านี่รังสรรค์ลมยานนท์นี่เข้ากำลังเข้าสู่มุ่งหน้า grandstand นะฮะทักทายคนดูนิดนึงนะฮะแล้วแข่งตัวเองก็ชูไม้ชูมือ
อ้าวนี่ฮะดึงรถกลับเข้ามาครับนี่หมายเลข12ใครเอ่ย
294คันนี้ฮอนเทค
เมื่อกี้42กับวัฒนาพรหมพวก นี่มาฮะนี่ครับ
อ๋อตรงอ๋อไม่ใช่
นี่ฮะ42 นี่
ฮัตเลสฮัตเลสฮัตเลสโทษที294ฮัตเลส
แหม52จอดรถเสียไปเลยฮะ นัดนิมมานวุฒิพงษ์ฮะ
แล้ว 42คันนี้รถสวยเหลือเกินนะเป็น Civic FD นะวัฒนาพรหมฮวบ
ใช่ฮะ นี่ฮะ99 นี่
รังสรรค์ลมยานนท์อยู่อันดับที่3แล้วข้างหลังเขาครับพิทักษ์อยู่สุขนั่นเอง
รังสรรค์ กำนันแรมนั่นเอง นี่ฮะจิมมี่บอกผมไปแล้ว วิ่งยาวๆเขาเป็นใช่เขาไปสื่อสารกับทีมงานนะนี่เขาระดับอินเตอร์ฮะทีมงานเขาจะบอกเลยว่า
แต่ชอบเสาเขานะ เสาไว้สื่อสาร กับทีมงาน จริงๆแล้วไว้ฟัง FM 985
อะไร อ้าวมีใครเข้าพิษครับเมื่อกี้มีเข้าพิษครับหมายเลข99ครับรังสรรค์ลมยานนท์ครับเข้าพิษไปแล้วครับ
นี่ เข้ามา อ้าวล่ะโอ้
แหมเสียดายจริงๆครับอันดับ3เมื่อกี้เลี้ยวเข้าพิษไปครับ
ทำให้พิทักษ์อยู่สุขขึ้นมาอยู่อันดับที่3แทนแล้วจิรายุวัฒน์อยู่อันดับ4ธงสวัสดิ์ย้อยดีฮันเลสอยู่อันดับ5
ครับ
ยงยุทธแก้วพันธ์อัน
โอ้โหนี่ฮะ แหมอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับ ฮะรุ่นนี้ฮะเป็นรุ่น C65 ครับจำนวนคนดู500แล้วฮะจะ500คนดูแล้วเอามาฮะช่วยกันทำให้ถึงครับมาเลยครับ มาเลยครับมาเลย นี่ชัดชายครับชัดชายผู้นำครับชัดชายเป็นผู้นำครับหมายเลข54ครับตามมาด้วยจักรีโกบลโชตินะฮะ นี่ฮะไล่บี้กันมาครับกับทีดอเอาละครับเราแบ่งเป็น2จอให้ดูครับว่ารถมันเยอะจริงๆนะฮะ
มีกลุ่มนำนะฮะแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะฮะเป็นกลุ่มกลางๆนะ
ครับผมอ้าวตรงนี้เป็นภาพซ้อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ นี่ครับมาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โหนี่ฮะโยกเข้ามาฮะ148ครับ148ผู้นำฮะจักรีโกมลโชติตามมาครับ นี่ในกลุ่มของผู้นำครับ จิมมี่จากสิริทัศน์ออโต้เซอร์วิสนะฮะไปแล้วไปแล้วนะฮะแข่งมาโอ้โห2รุ่นติดๆนี่ร่างกายต้องแข็งแรงจริงครับในรุ่นนี้ครับ ไปฮะตอนนี้กำลังบี้ขึ้นมาฮะโอ้โหเสียงในสนามนี่บอกจริงครับมันแผดจริงๆฮะใครที่เข้ามาชมในสนามนะ มันเล้าใจตรงนี้ครับมันเล้าใจตรงนี้เลยฮะ เสียงดังมากๆฮะ ได้ทั้งโอ้โหกลิ่นของไอน้ำมันนะฮะเสียงที่เร้าใจครับมาดูในสนามกันได้ครับพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงนะฮะ เราทำการแข่งขันด้วยกันทั้งหมด4รอบสนามนะ4รอบสนาม
สี่รอบ มาหา
ผู้นำยังไม่เปลี่ยนครับผู้นำยังไม่เปลี่ยนเลย ผู้นำยังไม่เปลี่ยนครับ โอ้โห ไปครับไปครับ2รอบสนามแล้วครับเหลืออีก2รอบเท่านั้นครับ ดูฮะดูครับดู อย่างนี้เป็นกลุ่มของผู้นำอยู่นะครับเดี๋ยวรอภาพไปกลุ่มอื่นบ้างอ้าวนี่มาครับจอขวานี่ฮะจอขวานี่เป็นกลุ่มกลางๆหรือกลุ่มท้ายๆนะครับมาดูฮะจะได้ออกอากาศพร้อมกันนี่ฮะโอ้ย
อ้าว หมายเลข 147
147ครับบานออกไปครับ
147 กิตนันโตบัวนะแล้วข้างหน้าเขา487สมชายสุบินเอกชัยชาญพิชัยผล
ครับผม โอ้โหนี่ฮะกลุ่มนี้มาเป็นกลุ่มเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ย น่าจะเป็นอันดับ8ถึง10ขึ้นไปฮะ ยังไงฮะโอ้ยมีควันตุยๆแล้วครับพี่โมคันนี้ฮะ
ใครเอ่ย
ใครเอ่ยพี่โม
โตโยต้าเปล่าเนี่ย
ใช่ครับโตโยต้าครับเอาแล้ว
สามห่วงเหรอ
ใช่ครับสามห่วงพี่อะฮะ
นั่นมันเป็นเอกชัยใช่เนี่ย
นะเอารถออกแล้วครับเอารถออกจอดข้างสนามไปแล้วครับไม่เป็นไรครับเอา ที่เหลือแข่งกันไปฮะแข่งกันไป จอซ้ายนี่คือจอผู้นำนะครับคุณผู้ชมครับจอขวานี่เป็นกลุ่ม
ใช่ครับ เป็นของทัชชัยถาวรวิสิทธิพรกับจักรีโกมลโชติ
ดูกันให้แยกกันครับแยกประสาทกันนิดนึงครับใครอยากจะเชียร์กองคนนำก็จอซ้ายนะ
เชียร์กลางๆหน่อยก็ขวา
นี่จอขวานะครับ นี่ฮะตอนนี้จำนวนคนดูเข้ามากันก็เกือบ500คนแล้วครับมาฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอ้โหนี่ฮะกลุ่มกลางๆนี่เขาขับกันแบบตามกันมาเยอะแยะเลยนะ
ใช่เป็นกลุ่มนะ
พลาดไม่ได้เลยนะนี่หมายเลขอะไรเนี่ย468
468ใช่ไหมฮะธีรศักดิ์สาบบัวนะฮะกิตนันโตบัวณัฐวุฒิโอจันทึกพงพันธ์คำลือวงศ์นี่คือกวนนี้นะฮะ
ครับ โอ้โห ฮะ นี่ฮะกวนนี้ฮะ เธอไปไหนฉันไปด้วยนะครับ
ช่วย 2 บาท
โอ้โหไม่ต้องช่วยก็ได้เก็บไปเถอะฉันจะเอาตำแหน่งพี่โม เอ้า
อับ
ลาดแลบแล้วโอ้โหคุณพระ
ลัดเอา4 รอบเหลืออีก1 รอบ
ไวจริงๆครับกับความยาวสนาม 4.554 กิโลเมตรนะอ้าวมีหมุนครับมีหมุนฮะโอ้โหในกลุ่มของผู้ตาม
เอ้า รังสรรค์ลมยานนท์ฮะค่อยๆไต่ขึ้นมาจากตอนแรกอยู่หัวใช่ไหมอยู่อันดับ2 3
ใช่ใช่ใช่ ที่รถเข้าพิษไง
นี่ครับ
ที่รถเข้าพิษไปฮะหมายเลข99ก็กลับออกมาแล้วฮะ
มาดูด้านซ้ายจอด้านซ้ายนะฮะ
เอาแล้วครับรอบสุดท้ายแล้วครับ
จิมมี่กับจักรี
ดูฮะตอนนี้
ตอนนี้เขาวิ่งรอบสุดท้ายนะฮะ
ใช่ครับเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วครับ
ตอนนี้น่าจะอยู่โค้งไหนเอ่ยหมายเลข54
อ๋อ T3 ครับ T3 ครับ
อ๋ออยู่ T3
เอาละ
T3 ยูเทิร์นมายูเทิร์นแล้วก็กำลังมุ่งหน้าสู่ grandstand นะฮะ
โอ้โห
แล้วก็กำลังเข้า
รถเยอะฮะ
เขาเรียกว่าร้อยอาร์นะของสนามช้างนะกับโค้ง4โค้ง5นะฮะ
มีคนถามว่าโค้งนี้ใส่ยังไงเอาใส่ไปเลยครับไม่ต้องยกครับ
นี่ครับสไลด์นิดๆนะฮะ
<laughs> นี่ฮะใส่เข้าไปครับมีเท่าไหร่ใส่เข้าไปฮะ ให้นั่นแหละครับหน้าที่ของช่วงล่างรับไปครับดึงเข้าไปฮะ โอ้ยนี่ฮะโค้งขวาโอ้โหจอขวานี่ก็
มาดูตรงนี้ จ้า เบาๆเบาๆลูก
สเปะสปะ
โอ
<laughs> โอ้โหจอขวาหันมาอีกทีนี่สเปะสปะกันน่าดูครับ
้ พงพันธ์คำลือวงกินนันพบัวในกลุ่มนี้
ผมภาคไม่ถูกเลยฮะพอเปิด2จอเลยดูกันไม่ถูกเลยทีเดียว เอามาดูจอเต็มๆหน่อยเร็ว นะขอดูหน่อยนี่ฮะ54ครับ โอ้โห54ยังไง งงครับ
อันนี้น่าจะเอาละครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วโค้ง10แล้วครับโค้ง10แล้วครับกับสิริทัศน์ออโต้ฮะ
ขอดูหน่อย มาแล้ว ฮะ ครับ
แล้วก็โค้ง 11ไล่บี้กันมาแล้วก็เหลืออีกหนึ่งโค้งสุดท้ายที่เขาจะต้องเชน2เกียร์ลงมานะฮะ
นี่
ลดความเร็วลงเหยียบเบรกแล้วก็เข้าโค้งสุดท้ายที่12
ไม่พลาดฮะ
แน่นอนครับ ตกเป็นของอันดับหนึ่งทัชชัยถาวรวิสิทธิพร
เรียบร้อย
อันดับที่2จากกีกมลโชติ พิทักษ์อยู่สุขอยู่ไหนครับพิทักษ์อยู่สุขแม่อันดับที่มีการทักทายโอ้โห นี่นะฮะความเป็นเพื่อนพี่น้องกันแข่งเสร็จก็แสดงความยินดีนายแม่งเจ๋งว่ะนะฮะมานี่ครับ อันดับ ที่3ครับ48พิทักษ์อยู่สุขกำลังเข้าสู่โค้งสุดท้ายนะฮะแล้วก็ รับธงหมากรุกครับเอสออยบัมเลอร์พิทักษ์อยู่สุขครับกำนันแรม
ครับ ครับ
ต่อมาครับจิรายุวัฒน์ ใช่หรือเปล่า อ๋อเป็นธงสวัสดิ์ย้อยดีครับอันดับที่4ครับ จิรายุวัฒน์ขุนทองจันทร์อันดับที่5
เดี๋ยวครับยังไม่หมดครับเดี๋ยวกำลังทยอยเข้าเส้นชัยครับนี่หมายเลข71ครับ
นี่ 71 มันเข้ามายงยุทธแก้วพันธ์ครับ
71 เป็น ครับตามด้วยลังสรรค์โอ้โห
หลังสันลมยานนท์ที่เข้าพิษไปนะฮะตีขึ้นมา
โอ้โหเก่งจริงๆ เป็นอันดับที่8 ได้โอ้โหไม่ธรรมดาฮะ
8 ฮะ
แหมถ้าเขารถไม่เกิดการเสียหายนะ
นี่ 104ก็กำลังจะทยอยเข้ามา
ครับ
ณัฐวุฒิโอจันทึก
ณัฐวุฒิ ครับนี่ฮะดูเป็นไงฮะ โอ้โห รถเยอะจริงๆครับในรุ่นนี้ฮะ C65 ฮะยินดีกับนักแข่งทุกท่านด้วยนะครับพี่โม
เดี๋ยวเราไปดูภาพไฮไลท์ของในรุ่น C65 แล้วก็พัก
เดี๋ยว
ชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราเตรียมรถแข่งในรุ่นของ
ฮะ
C14 และ C36 กันต่อนะฮะ
เดี๋ยวดูฮะเดี๋ยวเขาจะมีรายชื่อขึ้นเต็มๆนะโอ้ยเยอะจริงๆครับมันฮะมันฮะ ทักกันเข้ามาครับทักทายกันเข้ามาฮะเดี๋ยวมีเวลาก็อ่านกันไปฮะ ขอบคุณคนที่แชร์ด้วยนะครับขอบคุณคนที่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับใครเข้ามาก็ช่วยกันนิดหนึ่งฮะนี่ฮะ ชมหน้าผู้ชนะครับ จิมมี่ทัชชายถาวรวิสิทธิพรครับ เรียกว่าจิมมี่นี่เวลาที่เขาทำดีสุดนะฮะ1นาที57เลยนะครับ1 นาที
สุดยอด
57.52ครับเห็นไหมฮะมาแล้วครับต่ำ2ครับ เดี๋ยวพอรุ่น open เนี่ยก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะฮะ ที่หนึ่งครับแหมชูนิ้วเลย
แต่ชอบนะตอนที่เขาทักทายกันนะสองคันนะเวลาผ่านตรงหมากรุก
ครับ ครับครับ
<laughs>
ดีฮะนี่ฮะรายชื่อครับ ดูฮะอันดับ1ทัชชายอันดับ2จักรีฮะอันดับ3พิทักษ์อยู่สุขนะฮะอันดับ4ธงสวัสดิ์ย้อยดีอันดับ5จิรายุวัฒน์คุ้นทองจันทร์นะฮะแล้วก็ไล่เรียงกันไปครับ อย่าไปไหนฮะเดี๋ยวมีความมันในรุ่นต่อไปฮะกับรุ่น C14 กับC14 กับ C36 ครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ กดไลค์กดแชร์กันด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันครับ